บทที่ 444.69 แผนของเอียจืออเวียนอ หลังจากที่ได้ข้อมูลจากเฒ่าแก่โย เอียจืออเวียนอและเซี่ยวหนิงเอ๋อ ก็ช่วยกันวิเคราะห์ว่ามีผู้ใดที่น่าสงสัยบ้าง ไม่ว่าจะเป็นตระกูลใดก็ดูน่าสงสัยไปเสียหมด เซี่ยวหนิงเอ๋อพูดพร้อมกับถอนหายใจ ถ้าเช่นนั้นคงจะต้องปรับเปลี่ยนแผนบางอย่างแล้ว เยจืออเวียนอตอบกลับไป เจ้าคิดจะทำเช่นใด เซี่ยวหนิงเอ๋อถามออกไปด้วยความสงสัย เฒ่าแก่โยหากต้องการซื้อกิจการของเผ่าอสูรจะมีโอกาสเป็นไปได้หรือไม่ เยจืออเวียนอหันไปถามเฒ่าแก่โย ในตลาดประมูลเผ่าอสูรมักจะนำกิจการของตนมาประมูลขาย เพื่อโก่งราคาแต่ก็มักจะถูกซื้อไปโดยเผ่าอสูรด้วยกัน เนื่องจากราคาที่สูงเกินกว่าตระกูลของมนุษย์จะซื้อได้ แต่ก็มีบางครั้งที่ตระกูลฟู่นำกิจการของตนออกประมูลขายเช่นกัน เฒ่าแก่โยตอบกลับไป เฒ่าแก่โยท่านไม่คิดว่าแปลกหรอกหรือ การขายประมูลเช่นนี้ไม่ต่างจากการโยกย้ายทรภาสินไปมาระหว่างเผ่าอสูรมิใช่หรือ แค่เปลี่ยนมือในการครอบครองเท่านั้น เซี่ยวหนิงเอ๋อพูดขึ้นมาจากการบอกเล่าของเฒ่าแก่โย พวกเราก็เคยคิดเช่นนั้น แต่เนื่องจากตระกูลฟู่ก็ยังมีการซื้อขาย ในตลาดประมูลพวกเราจึงไม่กังวลเท่าใดนัก เฒ่าแก่โยตอบกลับไป ท่านไม่คิดหรือว่าหากตระกูลฟู่และตระกูลอสูรทั้งห้าร่วมมือกัน จะเกิดอะไรขึ้น เยจืออเวียนอถามออกไปด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง หากเป็นเช่นนั้นก็เท่ากับว่าอาณาจักรแห่งนี้ถูกอสูรครอบครองกิจการมากกว่า8ส่วน และหากเป็นเช่นนี้ต่อไปมนุษย์ในอาณาจักรแห่งนี้จะเป็นเพียงผู้ขายแรงงานเท่านั้น เฒ่าแก่โยพูดขึ้นมาด้วยความตกใจ ไม่เพียงเท่านั้นเนื่องจากตระกูลฟู่นั้นเป็นตระกูลมนุษย์ที่ร่ำรวยที่สุด ยามที่ขัดสนพวกเราจึงไปขอกู้เงินจากตระกูลฟู่ และยามที่ต้องการขายกิจการออกไป ก็มักจะขายให้ตระกูลฟู่เช่นกัน แม้ว่าจะได้ราคาไม่มากนักแต่ก็คงดีกว่าหากกิจการของพวกเขายังอยู่ในมือของมนุษย์ด้วยกัน พวกเราต่างก็คิดเช่นนี้ เฒ่าแก่โยอธิบายต่อ เฒ่าแก่โยท่านสามารถติดต่อกับเจ้าของกิจการที่เป็นมนุษย์คนอื่นๆได้หรือไม่ข้าต้องการให้ท่านไปเชิญพวกเขามาพบ โดยที่ต้องพยายามปกปิดไม่ให้ตระกูลฟู่ทราบเรื่องนี้ เยจืออเวียนอคิดแผนบางอย่างขึ้นมาได้ จึงรีบขอให้เฒ่าแก่โยช่วยเหลือ ข้าพอจะมีสหายที่เชื่อใจได้อยู่ราว10คน พวกเขาล้วนเป็นเจ้าของกิจการเล็กๆที่มีทรัพย์สินอยู่ราวๆ20,000ศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณทองคำ ท่านต้องการให้ข้าเรียกพวกเขามาทำด้วยเหตุใดกัน เฒ่าแก่โยตอบกลับไปแต่ก็มีสีหน้าที่สงสัยอย่างเห็นได้ชัด จืออเวียนอต้องการให้พวกท่านจับกลุ่มกัน เพื่อที่จะกว้านซื้อกิจการของตระกูลฟู่และของเผ่าอสูร หนิงเอ๋อพูดแทรกขึ้นมาแผนของจืออเวียนอนี้ง่ายดายและไม่ซับซ้อนแต่อย่างใด หนิงเอ๋อจึงสามารถเข้าใจได้ทันที เดิมทีข้าคิดที่จะให้หนิงเอ๋อเป็นผู้ครอบครองกิจการทั้งหมดแต่หากทำเช่นนั้นพวกเราจะเป็นจุดเด่นมากเกินไปหากทำให้ตระกูลที่มีกิจการในอาณาจักรแห่งนี้ค่อยๆร่ำรวยขึ้นจะดูน่าสงสัยน้อยกว่าฝ่ายศัตรูจะได้ไม่สงสัยพวกเราอีกด้วย จื่ออเวียนออธิบาย ข้าเข้าใจแล้วคืนนี้ข้าจะเชิญเหล่าสหายของข้ามาที่โรงเตี๊ยมแห่งนี้และมารับฟังแผนจากพวกท่านสหายของข้าเป็นคนที่ท่านสามารถไว้ใจได้อย่างแน่นอนเฒ่าแก่โหยพูดด้วยความมั่นใจ ในคืนนั้นเฒ่าแก่โหยได้เรียกสหายของเขามา รวมกับตัวเฒ่าแก่โหยแล้วก็มีทั้งหมด10คน ซึ่งล้วนแต่เป็นพ่อค้าเจ้าของกิจการที่อายุมากแล้วและคบหากับเฒ่าแก่โหยมาหลายสิบปี เมื่อเฒ่าแก่โหยได้บอกสิ่งที่เอียจืออเวียนอและเซี่ยวหนิงเอ๋อรู้สึกสงสัยพวกเขาก็ต้องตกใจกันเป็นอย่างมาก ที่เจ้าพูดมาล้วนเป็นข้อสงสัยแล้วเจ้ามีหลักฐานหรือไม่ เฒ่าแก่ปู้เจ้าของกิจการขายผ้าแย้งขึ้นมา แน่นอนว่าพวกข้ายังไม่มีหลักฐานหากพวกท่านให้ความร่วมมือความจริงก็จะปรากฏขึ้นมาเอง และหากพวกข้าคิดผิดข้าก็ยินดีที่จะมอบศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณทองคำให้แก่พวกท่านจำนวน10,000 ก้อน เอียจืออเวียนอพูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่จริงจัง แล้วเจ้าจะให้พวกข้าทำเช่นใด เฒ่าแก่ฉาเจ้าของร้านน้ำชาถามกลับไป ข้าจะมอบเงินให้แก่พวกท่านเป็นจำนวน100,000ศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณทองคำ เมื่อพวกท่านได้รับเงินไปแล้วขอให้พวกท่านไปดูในตลาดประมูลให้ประมูลซื้อกิจการของพวกอสูรมา เพื่อให้อันดับของพวกท่านนั้นสูงขึ้น เยจืออเวียนออธิบายแผนของนางอย่างช้าๆพร้อมกับนำแหวนห้วงมิติที่มีศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณทองคำ100,000 ก้อนออกมาวางบนโต๊ะ หากทำเช่นนั้นพวกข้าจะขึ้นไปอยู่ในอันดับที่7ก็ยังต่ำกว่าอันดับของพวกอสูรมิใช่หรือ เฒ่าแก่จิ๋วที่เป็นเจ้าของร้านเหล้าแย้งกลับไปขณะที่คนอื่นๆยังคงฟังอยู่เงียบๆ หากพวกท่านสามารถทำแผนขั้นแรกได้สำเร็จข้าก็จะมอบเงินให้แก่พวกท่านอีกเพื่อที่จะนำไปประมูลซื้อในครั้งต่อไปเมื่อพวกท่านสามารถขึ้นไปอยู่ในอันดับที่6ได้พวกอสูรจะต้องมีการเคลื่อนไหวเป็นแน่และเมื่อนั้นพวกเราก็จะรู้ความจริงเยจืออเวียนอตอบกลับไป ตลาดประมูลจะมีในอีก3วันข้างหน้าขอให้พวกเจ้าเลือกประมูลกิจการที่ใกล้เคียงกับกิจการเดิมของพวกเจ้าและอย่าได้แย่งประมูลกันเป็นอันขาดเพราะจะทำให้ราคาสูงขึ้นโดยไร้ประโยชน์เฒ่าแก่โหยพูดแทรกขึ้นมา การที่ข้ามอบเงินให้แก่พวกท่านโดยที่ไม่ต้องทำสัญญาเงินกู้เพราะข้าเชื่อว่าสหายของเฒ่าแก่โหยนั้นคงจะเชื่อใจได้ขอให้ทุกท่านทำตามแผนและอย่าได้เปิดเผยให้แก่ผู้อื่นได้ทราบในเรื่องนี้เซี่ยวหนิงเอ๋อพูดพร้อมกับเผยรอยยิ้มอย่างอ่อนหวาน สหายเอ๋ยแม่นางทั้งสองเป็นยอดฝีมือที่มีความแข็งแกร่งระดับเทพสงครามข้าหวังว่าพวกเจ้าคงไม่คิดที่จะลองดีกับพวกนางหรอกนะเฒ่าแก่โยหันไปเตือนสหายของเขา เมื่อได้ยินเช่นนั้นทุกคนต่างรู้สึกตกใจบางคนก็แอบคิดที่จะยักยอกเงินเอาไว้ เนื่องจากไม่ได้มีสัญญาเงินกู้ แต่ก็ต้องเปลี่ยนความคิดโดยทันที ยอดฝีมือระดับเทพสงครามในอาณาจักรแห่งนี้มีไม่มากนัก และเกือบทั้งหมดเป็นพวกอสูร หลังจากจบงานประมูลในอีก3วันข้างข้าขอให้มาพบกับกันอีกครั้งพวกท่านสามารถประมูลซื้อโดยที่ไม่ต้องสนใจเรื่องราคา หากราคาไม่แพงไปก็ว่าที่ข้าให้ไป ก็จงประมูลมาให้ได้ เอียจืออเวียนอกำชับก่อนที่ทุกคนจะแยกย้ายกันออกไป3วันต่อมาในลานประมูลเอียจืออเวียนอและเซี่ยวหนิงเอ๋อสวมผ้าคลุมปิดบังใบหน้าติดตามเฒ่าแก่โหยเข้าไปในลานประมูล ในลานประมูลแห่งนี้ผู้เข้าร่วมประมูลจะต้องวางเงินมัดจำเอาไว้เท่ากับจำนวนเงินสูงสุดที่จะประมูลได้ เช่นวางมัดจำไว้100,000ศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณทองคำก็จะประมูลได้เพียงแค่100,000ศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณทองคำและหากประมูลไป1ครั้งก็จะต้องหักเงินค่ามัดจำออกไปทันที เช่นหากประมูลกิจการแห่งหนึ่งได้ไปในราคา 50,000 ศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณทองคำก็จะสามารถประมูลต่อไปได้อีกไม่เกิน 50,000 ศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณทองคำเท่านั้น เมื่อมองไปโดยรอบก็พบเหล่าสหายของเฒ่าแก่โหยกันพร้อมหน้า พวกเขาได้ถูกเชิญไปรวมตัวกันที่ห้องรับรองของมนุษย์ที่แยกไว้เป็นพิเศษแต่พวกเขาก็ไม่ได้พูดคุยอะไรกันมากนักเพียงแค่กล่าวทักทายกันตามปกติ เนื่องจากในห้องนี้ฟู่พี่ยอวอเลี่ยงเองก็อยู่ด้วยเช่นกัน เรียนทุกท่านงานประมูลในวันนี้มีผู้เข้าร่วมมากกว่าทุกครั้งทางลานประมูลของเราในวันนี้มีกิจการร้านค้าที่เข้าประมูลถึง10ร้านค้าเราจะเริ่มการประมูลกันเลยนะคะ เจ้าหน้าที่ของลานประมูลเป็นหญิงสาว อายุราว18ปีใบหน้างดงามแต่งกายเผยหน้าอกเล็กน้อยทำให้ชายที่ได้เห็นต่างหลงไหลไม่เว้นแม้แต่อสูร สำหรับร้านค้าร้านแรกเป็นโรงเตี๊ยมของตระกูลฟู่มูลค่าที่ส่วนกลางเคยระบุเอาไว้คือ 30,000 ศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณทองคำ ราคาประมูลเริ่มต้นอยู่ที่ 10,000 ศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณทองคำค่ะ เจ้าหน้าที่ของลานประมูลประกาศสินค้าชิ้นแรกขึ้นมา ในห้องรับรองของมนุษย์ต่างจับจ้องไปที่ฟู่พี่ยอวอเลี่ยงทันที กิจการของตระกูลฟู่มีมากเกินไปข้าไม่อาจที่จะดูแลได้หมดเหตุจึงต้องมองข้าเช่นนี้ด้วย ฟู่พี่ยอวอเลี่ยงพูดออกไปเมื่อเห็นทุกคนในห้องนี้มองไปที่เขา 30,000 ศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณทองคำ ตัวแทนของตระกูลจั่วยกป้ายประมูลขึ้นมาเป็นคนแรก 31,000 ศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณทองคำ เฒ่าแก่โหยรีบยกป้ายประมูลแข่งขันทันที โรงเตี๊ยมแห่งนี้อยู่ไม่ไกลจากโรงเตี๊ยมของเขานัก การที่เขายกป้ายประมูลจึงเหมาะสมที่สุด ไม่คิดเลยว่าเฒ่าแก่โหยจะสนใจประมูลโรงเตี๊ยมของข้าด้วย ฟู่พี่ยอวอเลี่ยงพูดขึ้นมาด้วยน้ำเสียงที่ดูถูกเฒ่าแก่โหย 35,000 ศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณทองคำ ตัวแทนของตระกูลจั่วยกป้ายประมูลขึ้นมาอีกครั้ง แม้ว่าจะเป็นราคาที่สูงกว่าราคากลาง แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่ได้สนใจเท่าใดนัก 40,000 ศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณทองคำ เถ้าแก่โหยยกป้ายประมูลอีกครั้ง การที่เพิ่มราคาขึ้นไปถึง 5,000 ศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณทองคำ ก็ทำให้อีกฝ่ายเริ่มรู้สึกหนักใจ เนื่องจากตระกูลจั่วนั้นวางเงินมัดจำไว้เพียงแค่ 100,000 ศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณทองคำ หากประมูลร้านแรกไปในราคาที่สูงเกินไป เขาจะพลาดการประมูลร้านค้าอื่นได้ และทางลานประมูลจะไม่อนุญาตให้มีการเพิ่มเงินมัดจำโดยเด็ดขาด 50,000 ศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณทองคำ ตระกูลทรงยกป้ายขึ้นมาประมูลเมื่อเห็นว่าตระกูลจั่วคงไม่อาจสู้ราคาได้อีก เนื่องจากตระกูลทรงนั้นร่ำรวยที่สุดในเมืองนี้ เงินเพียงเท่านี้ไม่ได้ทำให้เขาลำบากเท่าใดนัก และพวกเขาได้วางเงินมัดจำไว้สูงถึง 200,000 ศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณทองคำ เหล่าสหายของเถ้าแก่โหยรู้สึกแปลกใจขึ้นมาทันทีหากตระกูลทรงสนใจโรงเตี๊ยมแห่งนี้ ก็ควรที่จะประมูลแต่แรกเหตุใดเมื่อเห็นว่าตระกูลจั่วจะพ่ายในการประมูล กลับยื่นมือเข้ามาแทรกทันที 60,000 ศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณทองคำ เถ้าแก่โหยยกป้ายประมูลต่อเมื่อเห็นว่าเอียจืออเวียนนอยังคงให้สัญญาณว่าให้ประมูลต่อไป ไม่คิดเลยว่าเถ้าแก่โหยจะมีเงินมากถึงเพียงนี้ ฟู่เพียวเลี่ยงพูดขึ้นมาด้วยความประหลาดใจ 70,000 ศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณทองคำ ตระกูลทรงยังคงประมูลต่อไปโดยที่ไม่ได้สนใจว่าจะแพงแค่ไหน 80,000 ศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณทองคำ เถ้าแก่โหยก็ยังคงให้ราคาสูงขึ้นไปอีก ทุกคนในลานประมูลต่างก็จับจ้องมาที่เถ้าแก่โหย นี่เขาร่ำรวยถึงเพียงนี้ตั้งแต่เมื่อใดกัน หากนำเงินก้อนนี้ไปแจ้งแก่ส่วนกลาง อันดับของเถ้าแก่โหยก็จะขึ้นมาอยู่ในอันดับ 7 ทันที 90,000 ศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณทองคำ ตระกูลทรงจำต้องประมูลต่อไปเป้าหมายของตระกูลอสูรทั้งสองคือการประมูลร้านค้าที่ตระกูลฟู่นำมาขายให้ได้เป็นเป้าหมายหลัก 100,000 ศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณทองคำ นี่เป็นการยกป้ายครั้งสุดท้ายของเถ้าแก่โหยไม่ว่าตระกูลทรงจะยกป้ายหรือไม่ เถ้าแก่โหยก็ไม่อาจสู้ราคาได้มากกว่านี้แล้ว 110,000 ศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณทองคำ ตระกูลทรงยกป้ายประมูลอีกครั้งและเขาก็เป็นผู้ชนะในการประมูลครั้งนี้ เอียจืออเวียนอแอบยิ้มอยู่ในใจแม้ว่าจะน่าเสียดายที่ประมูลร้านค้านี้มาไม่ได้ แต่การประมูลในครั้งนี้ ทำให้นางสามารถคาดคะเนจำนวนเงินที่ตระกูลทั้งสองวางมัดจำเอาไว้ได้ การที่ตระกูลจั่วหยุดยกป้ายประมูลหลังจากที่ราคาขึ้นไปถึง 40,000 ศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณทองคำ หมายความว่าเงินมัดจำที่วางเอาไว้จะต้องอยู่ราวๆ2หรือ3เท่าจากจำนวนนี้ซึ่งก็คือ 80,000 ถึง 120,000 ศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณทองคำ ส่วนตระกูลทรงนั้นก็อาจจะวางเงินมัดจำไว้มากกว่าตระกูลจั่ว2เท่า ก็จะอยู่ที่ 160,000 ถึง 240,000 ศิลาแก่นแท้จิตวิญญาณทองคำ หากให้ทั้งสองตระกูลประมูลร้านค้าในราคาที่สูงมากๆตั้งแต่ช่วงแรกการประมูลในช่วงหลังๆก็จะไม่สามารถประมูลราคาแข่งได้ จบตอน แต่งโดยนายมะพร้าว